ครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็ โค้ชทรายนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่มาเรียนในคอร์สอะไรครับ คอร์สรวยออนไลน์นะครับนะ ฟรีในวันนี้นะครับ เราใช้สโลแกนว่าไงนะครับ ZAF นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ คือ ZAF ZAF นี่ไม่ใช่เด็ก SAF นะครับ แต่ ZAF ใช้ตัว Z นะครับ เพราะว่าตัวเองชื่อทรายเอาตัว Z หน่อยนะฮะก็ ZAF เนี่ยอาจจะย่อมาจากว่า Social Application แล้วก็ Formula นะครับ ใช้ตัวคำนำหน้านะครับ Social Application Formula ก็แปลว่าอะไรครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนสูตรลับความสำเร็จนะครับ ในการสร้างรายได้จาก Social App ดีไหมครับ
ค่ะ
เรียนได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ลองดูนะครับ มีทั้งวัยใครวัยรุ่นบ้างครับเนี่ย <laughs> วัยรุ่นเอายกมือใหญ่เลยนะครับ มีวัยรุ่นนะครับเนาะวัยทำงานนะครับ แล้วก็วัยพี่ๆที่อาจจะอยู่บ้านว่างแล้วนะครับนะก็มานั่งเรียนได้นะครับ ในห้องเรียนออนไลน์แห่งนี้ก็อยู่ตรงถนนรัชดาซอย 7ใช่ไหมครับ ตึกอมรพันธ์2ชั้นที่อะไรครับ
19
ชั้นที่ 19 ครับ เราก็จะมีการสอนออนไลน์อย่างเงี้ยครับ ทุกๆวันเว้นวันแล้วกันนะครับ สามารถติดต่อเข้ามานะครับ ตามเขาเรียกว่าเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ID Line ที่เราโพสต์ผ่านในคลิปนะครับใน YouTube นะครับ โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าร่วมกับคอร์สนี้โอเคนะครับ พร้อมจะเรียนกันหรือยังครับ พร้อมยังครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ก่อนอื่นโค้ชทรายก็ขอแนะนำตัวนิดนึงว่าโค้ชทรายเองก็จริงๆเป็นคนบ้านนอกนะครับเป็นคนจังหวัดพะเยานู่นเลยนะครับ เป็นลูกคนเดียวนะครับ แต่เป็นคนหนึ่งที่อยากร่ำอยากรวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ เป็นเหมือนผมไหมครับ เป็นไหม อยากรวยไหมครับ อยากรวยไหมครับ
ยาก
คือหลายคนเราก็ค้นหาวิธีอยากรวยตอนเด็กเราอยากรวยทำยังไงครับพ่อแม่บอกว่าต้องเรียนให้เก่งนะครับ เราถึงจะมีงานดีๆทำแล้วก็รวยใช่ไหมครับนะผมเองก็ตั้งใจเรียนสุดๆครับ จนได้เป็นนักเรียนทุนนะครับ เรียนจบทรงจบด็อกเตอร์เลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็เรียนที่มหาลัยภาควิชาฟิสิกส์ด้วยนะครับ เรียนมัธยมจนมหาลัยได้ทุนเรียนฟรีจนจบด็อกเตอร์เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีจุดห่างเหในชีวิตครับตอนปริญญาตรีก็ค้นพบได้ว่าไม่ได้นี่ความคิดส่วนตัวนะครับบอกว่าลูกจ้างเนี่ยยังไงเราก็ไม่มีทางรวยนะครับ ถ้าเรารับโครงการนั้นไปต่อเราก็ต้องจบมาเป็นลูกจ้างอยู่ดี ก็เลยตัดสินใจผันตัวเองมาทำธุรกิจครับ โอเคไหมครับทำธุรกิจมีโอกาสรวยไหมครับ มีแต่มีโอกาสเจ๊งไหมครับ มีตั้งแต่นั้นมาก็ทำธุรกิจล้มลุกคลุกคลานชีวิตตกต่ำมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 ครั้งในการลงทุนทำธุรกิจนะครับ บางธุรกิจลงทุนหลักแสนครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเจ๊งก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ แต่บางธุรกิจผมลงทุนถึง3 ล้านครับ แล้วเจ๊งแล้วเป็นไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับ หมดเนื้อหมดตัวเลยก็ว่าได้ ตังค์นี่แทบเรียกว่า บัดซบที่สุดในชีวิตก็คือว่าเหรียญ25 ตังค์50 ตังค์ที่ทอนจากเซเว่นเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีค่ากันเลยใช่ไหมครับ เราก็เอาทิ้งไว้ตามที่บ้านเรา ผมก็ใส่แก้วน้ำไว้ นะครับ ในวันที่ไม่มีตังค์สุดๆครับหันไปมองเห็นครับ25 50 ตังค์เอาเหรียญแล้วนะครับ ไปส่งที่เซเว่นนะครับ ตอนต้องไปตอนหลังเที่ยงคืนนะครับเนาะเพราะเซเว่นคนจะน้อยหน่อยนะครับ อายเขาครับ เอาไปซื้อมาม่ามาต้มกินนะครับ อันนี้คือประวัติชีวิตที่ต่อสู้มา แต่ในเมื่อเราเลือกเส้นทางนี้แล้วครับ เรารู้ในใจว่าลูกจ้างยังไงก็ไม่มีทางรวย เราเลยเลือกธุรกิจ แต่ธุรกิจที่เราเลือกนั้น บางครั้งก็เลือกดีมันก็ดีไป แต่โชคร้ายก็เจ๊งขาดทุนนี่เป็นธรรมดาแต่อย่างน้อยมันก็ยังรู้สึกว่ามีโอกาสรวยเป็นเศรษฐีได้ใช่ไหมใช่
ใช่
นี่คือที่มาที่ไปผมจนตอนนี้ผมอายุ35นะครับเพิ่งครบมา 3-4 วันที่ผ่านมานี่เอง17 พฤษภาคม35แล้วเนี่ยจริงๆก็ครึ่งค่อนชีวิตละนะครับวันนี้ผมก็ตั้งเป้าหมายว่าทำยังไงครับให้เราสำเร็จจริงๆอ่ะโดยที่ต้องหา มีคำพูดหนึ่งที่ผมคิดเสมอว่าถ้าหากเราทำเหมือนเดิมนะครับเช่นเราเคยทำธุรกิจเจ๊งแล้วจะกลับไปทำใหม่รอบตรงนี้นะมันก็อาจโอกาสเจ๊งมีไหมครับ มีทำเหมือนเดิมเราก็ได้เหมือนเดิมครับทุกท่านเราต้องค้นหาอะไรบางอย่างที่แบบว่า ทำให้เราเปลี่ยนแปลงทำให้เรามีรายได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อวัน 8-9 เดือนที่แล้วครับผมเองได้ทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วใช้คลิปวิดีโอผ่าน YouTube เนี่ยครับทำให้ผมมีรายได้ในเดือนแรกนะครับ 150,000 บาทนะครับเดือนที่2มีรายได้ 1,500,000 บาท สุดยอดไหมครับ โดยนั่งที่ไหนก็ได้ในมุมโลกครับร้านกาแฟสตาร์บัคครับทานข้าวอยู่ครับขอโทษนะครับเข้าห้องน้ำอยู่ครับเล่นได้หมดตื่นเช้าเล่นได้นอนก็เล่นได้ใช่ไม่ใช่ครับแต่มีรายได้ตลอดเวลานี่คือที่มาที่ไปที่ผมเข้าสู่โลกของเขาเรียกว่า Network Marketing หรือ Online Marketing ที่ผมเข้ามาตรงนี้ครับเป็นที่มาที่ไปของคอร์สนี้ครับวันนี้ผมฟังคำท่านวอนะฮะวชิระเมธีท่านบอกว่าคนเรายิ่งให้จะยิ่งอะไรครับ
ได้
ยิ่งได้ครับวันนี้ถ้าผมบอกว่าจะเชิญชวนทุกคนมาทำธุรกิจด้วยเงี้ยบางคนอาจจะไม่อยากทำอ่ะนึกไหมครับแต่ถ้าหากวันนี้ผมเปิดสอนคอร์สออนไลน์ฟรีที่เราเรียนมาตลอดเวลาสร้างเงินได้เป็นหลักล้านต่อเดือนเนี่ยเรามาสอนให้คนรู้เหมือนเรา แต่เมื่อรู้แล้วนะครับท่านกลับไปวันนี้ท่านไม่ทำกับธุรกิจเราเราก็ไม่ว่าถือว่านี่คือเราสิ่งที่เราให้อย่างน้อยๆเป็นเขาเรียกเป็นบุญนะนึกไหมครับเป็นงานบุญนะครับเราแต่ถ้าวันนี้ท่านฟังและ get อยากจะทำเส้นทางเดียวกับโค้ชทรายเนี่ยอยากสำเร็จด้วยกันเนี่ยเราก็มีเขาเรียกว่าธุรกิจให้ท่านด้วยในช่วงท้ายนะครับโอเคไหมครับและที่เราอยู่บนตึกเนี่ยครับก็เป็น partner ของเรานี่เองครับที่ให้อำนวยความสะดวกด้วยสถานที่คือบริษัททิปเปอร์ซีบริษัททิปเปอร์ซีที่เปิดตัวโดยพี่แซงปฏิวัติเรืองศรีนะครับเปิดมีสินค้าด้วยครับแน่นอนมีการขายสินค้ามีการอะไรต่างๆแต่เน้นบริษัทเน้นเรื่องของออนไลน์เป็นหลักซึ่งเหมาะกับแนวของเราอยู่แล้ว และมีการจ่ายเงินแบบรวดเร็วด้วยวันต่อวันด้วยซึ่งเราก็อยากได้ใช่ไหมวันต่อวันได้ไหมครับ ถ้าให้เดือนละครั้งกับวันละครั้งเอาแบบไหนครับ
วันละครั้ง
วันละครั้งเลยเนาะทำวันนี้พรุ่งนี้เงินเข้าเลยอย่างเงี้ยไหมโอเคไหมครับถ้าทำวันนี้เดือนหน้าเงินเข้าเราก็อดตายไปเดือนนึงนะครับนี่คือธุรกิจที่ผมจะนำมาเสนอในช่วงท้ายแต่ในช่วงแรกนี้นะครับท่านทำใจสบายมากไม่ต้องซีเรียสครับเป็นการเรียนแบบฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆยกเว้นท่านนั่งรถไฟฟ้ามานั่งแท็กซี่มาอันนั้นจ่ายเองครับนะโอเคครับจะซื้อของซื้อข้าวมาฝากโค้ชด้วยไม่ว่ากันยินดีต้อนรับนะครับผลไม้นะครับแล้วมาเรียนซ้ำได้กี่ครั้งก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับและชวนเพื่อนฝูงมาเรียนด้วยก็ได้ครับสร้างเป็น
ใช่
network เครือข่ายทำไมผมถึงอนุญาตให้ทุกคนที่เข้ามาเรียนแล้วชวนเพื่อนมาเรียนได้ซ้ำเพราะว่าเรากำลังสร้าง network นะครับเขาบอกว่าคนหนังสือหนึ่งบอกว่านะครับคนจนเนี่ยครับจะมองหางานทำ ไม่ได้ด่าใครนะครับนะเข้าใจไหมครับจะมองหางานทำแต่คนที่เป็นเศรษฐีคนรวยจะมองหาเครือข่าย สร้าง network วันนี้เราเล่น Facebook เป็นเครือข่ายไหมครับ
เป็น
แต่ใครรวยครับเราใช้ Facebook แต่เจ้าของ Facebook มาร์คซักเคอร์เบิร์กรวยไหมครับ
ด้วย
รวยพันล้านนะครับเราโทรศัพท์กริ้งหนึ่งเราใช้ network ไหมครับใช่ไหมใช้แต่ใครรวยครับเราเสียตังค์ใช่ไหมครับแต่เจ้าของคลื่นรวยไหมครับ
ด้วย
มันถามว่าวันนี้ระหว่างเป็นผู้ใช้เครือข่ายครับกับเป็นเจ้าของเครือข่ายอันไหนรวยครับ
เจ้าของ
วันนี้เราจะให้ท่านเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของ network เจ้าของเครือข่ายได้ด้วยการใช้ Social App ดีไหมครับ
ดี
ดี
โอเคหลังจากนี้ไปทั้งหมดจะเป็นเนื้อหาล้วนๆนะครับใครสนใจก็อย่าลืมครับติดต่อมาทาง ID Line และเบอร์โทรข้างล่างนะครับนะคลิปนี้ก็พอมีเท่านี้เดี๋ยวโค้ชจะสอนต่อนะครับโอเคครับสวัสดีครับ